สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมออามนักอ่านไพ่นะครับ วันนี้เราจะมาทำนายดวงชะตาแบบ Pick a deck กันนะครับสำหรับคำถามในวันนี้คือ ดวงความรักของคนที่ยังโสดอยู่ในช่วงนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ สำหรับใครที่ยังโสดอยู่นะครับกำลังมองหาคนที่ใช่อยู่ ลองมาเลือกสำรับไพ่ทำนายดวงความรักกันดูนะครับ ว่าดวงความรักจะเป็นยังไงกันบ้าง แต่การทำนายดวงแบบ Pick a deck นี้เป็นการทำนายจากพลังงานแบบรวมๆนะครับอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างมากน้อยแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับพื้นดวงของแต่ละคนด้วย ยังไงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับคำทำนายด้วยนะครับ ก่อนจะไปฟังคำทำนายกันผมฝากไว้นิดนึงนะครับ ถ้าชอบวิดีโอของผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ จะได้รู้ว่าชอบกัน ถ้าอยากรู้ดวงชะตาเกี่ยวกับอะไรอีกคอมเมนต์บอกกันไว้ได้นะครับ ผมจะเอามาทำเป็นหัวข้อ Pick a deck คลิปต่อๆไปให้ได้เข้ามาดูกันนะครับ ฝากกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ ผมจะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการดูดวงด้วยไพ่ทาโร่ออกมาให้ชมเรื่อยๆเลย ทั้งสอนวิธีการอ่านไพ่ความหมายของไพ่หรือ Pick a deck ทำนายดวงเรื่องต่างๆนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงนะครับ และสุดท้ายนี้ถ้าวิดีโอนี้มีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผม ถ้าพร้อมจะฟังคำทำนายแล้วไปชมกันได้เลยครับ สำหรับใครที่ยังไม่เคยดูมาก่อนผมจะขออธิบายวิธีรับคำทำนายกันก่อนนะครับ ก่อนอื่นผมก็จะมีสำรับไพ่ให้อยู่สี่สำรับนะครับ ให้คุณผู้ชมเลือกนะครับ ว่าจะรับคำทำนายจากไพ่สำรับไหน โดยก่อนเลือกต้องตั้งสมาธินึกถึงสิ่งที่เราอยากจะรู้จากไพ่ก่อนนะครับ เมื่อเลือกได้แล้วก็ไปฟังคำทำนายจากไพ่สำรับนั้นได้เลยครับ คำทำนายนี้ตอนผมอธิษฐานกับไพ่ผมไม่ได้ระบุช่วงเวลาเอาไว้นะครับ ใครที่เปิดมาเจอคลิปนี้ไม่ว่าตอนไหน อยากรับคำทำนายสามารถเลือกได้ตลอดเวลาเลยนะครับ คำทำนายไม่มีวันหมดอายุนะครับ แต่มีข้อแม้ว่าคุณผู้ชมจะต้องไม่เคยดูคลิปนี้มาก่อนนะครับ ถ้าใครอยากดูดวงหัวข้อนี้แต่เคยดูคลิปนี้ไปแล้วให้ไปลองดูคลิปอื่นๆนะครับ ผมจะทำ Pick a deck หัวข้อนี้เอาไว้ให้หลายๆคลิปเลย สามารถเลือกดูได้เลยนะครับ แต่อย่างไรก็ตามไม่ควรจะดูเรื่องเดิมๆซ้ำๆติดๆกันบ่อยๆนะครับ อยากให้เว้นระยะห่างสักประมาณหนึ่งเดือนนะครับ น่าจะเป็นช่วงเวลาที่กำลังดี ถ้าพร้อมจะรับคำทำนายแล้วผมจะให้เวลาสิบวินาทีนะครับในการตั้งสมาธิ นึกถึงนึกถึงสิ่งที่เราอยากจะรู้นะครับ นึกถึงอนาคตที่รอเราอยู่ นึกถึงคำถามเอาไว้ในใจนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเลือกสำรับไพ่ที่ขึ้นมาในใจได้เลยครับ ผมจะให้เวลาในการเลือกสำรับที่เราต้องการอีกสิบวินาทีนะครับ ถ้าเลือกได้แล้วก็ไปฟังคำทำนายกันได้เลยครับ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ สำหรับคนที่เลือกสำรับหมายเลขหนึ่งนะครับ สำหรับคนที่เลือกสำรับหมายเลขหนึ่งนะครับ ความรักคนโสดถือว่าดีเลย มีแววว่าจะได้สละโสดด้วยนะครับ ดังนั้นช่วงนี้เตรียมตัวเตรียมตัว เตรียมตัวให้ดีๆนะครับ อาจจะมีคนเข้ามาเนาะ คนที่เข้ามาก็อาจจะเข้ามาแบบงงๆด้วยนะครับ อารมณ์เหมือนพรหมลิขิตบันดาลชักพาเนาะ ดลให้มาพบกันทันใดอะไรแบบนี้ หรืออาจจะเข้ามาในสถานการณ์ที่มันอาจจะไม่ได้โรแมนติกเลย พอแบบ พอจะได้เจอก็เจอแบบ อย่างที่ผมบอกเนาะ มันเหมือนแบบเจอกันแบบงงๆอ่ะ เจอกันเสร็จแล้วก็ ปิ๊งปังขึ้นมาทันทีเลยในสถานการณ์ที่แบบ ฉันไม่ได้มีอารมณ์อะไรอย่างนี้เลยเนาะ แต่อยู่ๆก็แบบเจอกันอะไรอย่างนี้นะครับ จะเรียกว่ารักแรกพบก็ได้เนาะ อารมณ์ประมาณนั้นเลยนะครับ อาจจะด้วยตัวเราเองเนาะเป็นคนที่มีเสน่ห์อยู่แล้วด้วยนะครับ มีบางอย่างที่ดึงดูดคนที่ที่ชอบให้เข้ามาหา หมายถึงคนที่เราชอบอะเนาะ เราเหมือนอารมณ์เหมือนกับเราชอบคนแบบไหน เราก็จะแบบดึงดูดคนแบบนั้นเข้ามาหาเรานะครับ เหมือนจะมีแบบเขาเรียกว่าพลังงานบางอย่างเนาะที่แผ่กระจายออกไป มันเหมือนกับดอกไม้ที่ล่อผึ้งล่อผีเสื้อเข้ามาหาอะไรประมาณนี้นะครับ ดังนั้นการที่มีคนเข้ามาน่าจะมีเป็นปกติอยู่แล้วเนาะ แต่คนที่เราจะตกหลุมตกหลุมรักเขากลับไปเนี่ยอาจจะ ไม่ทุกคนเนาะ และด้วยจุดนี้แหละที่ทำให้เรายังโสดมาถึงทุกวันนี้นะครับ แต่อย่างที่บอกครับว่าช่วงนี้อาจจะได้เจอคนนั้นแล้วนะครับ ถ้าถามว่าแล้วแล้วจะทำอย่าง ทำยังไงต่อเนาะ จะได้รู้แบบว่าคนนี้คือคนที่ใช่แล้วก็คือคำตอบก็คือไม่ต้องทำอะไรนะครับ คือเราก็อยู่ของเราไปเฉยๆอะเนาะอย่างที่ผมบอกไปว่าคนเนี้ยเขาจะเข้ามาในจังหวะที่ค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์ในตัวเราเองนิดนึงนะครับ ก็คือพอได้เจอเราจะรู้สึกได้เองเลยว่าคือ คนนี้แหละ this is the one แล้วพอถึงถึงตอนนั้นน่ะผมคิดว่าคำตอบที่ ที่เราอยากรู้ว่าต้องทำยังไง ผมคิดว่ามันจะเกิดขึ้นเองเนาะ เราก็แค่ตามเสียงหัวใจไป พอพูดแล้วฟังดูบทละครละครเนาะดูน้ำเน่าจังเลย แต่ก็ตามนั้นเลยครับ คือแบบไม่ต้องไปกังวล อะไรเรื่องนี้ให้มันมากเนาะใช้ชีวิตไปตามปกติเป็นตัวของตัวเองไปเรื่อยๆเนาะ มองหาสัญญาณของคนนั้นบ้างนิดๆหน่อยๆได้นะครับแบบว่า แต่ไม่ต้องไปแบบไปตั้งใจหาอะไรขนาดนั้นนะว่าคนนี้หรือยังคนนี้หรือยัง เพราะว่าพอถึงเวลาที่เจอมันจะรู้เองเลยครับ ว่าคนนี้แหละใช่แล้ว ก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับสำหรับความรักที่กำลังจะเข้ามา สำหรับคนที่เลือกสำรับหมายเลขสองนะครับ สำหรับคนที่เลือกสำรับหมายเลขสองนะครับ ดวงความรักคนโสดอาจจะ ยังไม่มีอะไรให้คาดหวังได้เท่าไหร่นะครับ ดูแล้วอาจจะยังไม่มีใครเข้ามานะครับ หรือมีเข้ามาเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้ตรงสเปคของเรามากพอที่จะแบบ ดึงดูดความสนใจของเราได้อะเนาะ ปัญหาอย่างหนึ่งของเราที่ทำให้เรายังโสดอยู่ตอนนี้นะครับ ก็คือด้วยความที่ เราเป็นคนที่ค่อนข้างจะ self-center คือเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางนิดนึงเนาะ ไม่แบบเขาเรียกว่ายังไงดี ไม่ใช่คนที่เห็นแก่ตัวนะ ไม่ได้เรียกแบบ เขาเรียกว่ายังไงดีวะ เหมือนแบบไม่ค่อยจะเป็นคนที่เข้าอกเข้าใจคนอื่นนะเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางอะไรอย่างเงี้ย จะเรียกว่าปิดตัวเองก็ไม่ใช่เนาะไม่ถึงขนาดนั้น คือถ้าในแง่ของความรักเนาะคุณจะเอาตัวเองไปไว้ในหีบ ล็อกกุญแจสิบชั้น แล้วก็เอาไปไว้ในเซฟ ที่ปิดล็อกสิบชั้นเข้าไปอีกนะครับ ใครที่อยากจะรู้จักคุณน่ะ จะต้องไขกุญแจหรือไม่ก็งัดกุญแจ งัดเซฟเข้ามานะครับ เพื่อเข้าไปหาคุณ ถ้าใครที่ทำได้เนี่ยแสดงว่าคนคนนั้นน่ะพยายามมากพอ ในความคิดของคุณเนาะคุณก็ถึงจะเริ่มมองเห็นคุณค่าของเขา หรืออีกในหนึ่งก็คือถ้าคนที่ใช่อ่ะคนคนนั้นเขาก็จะมีกุญแจแล้วก็รู้รหัสตู้เซฟทุกอย่างเนาะเขาก็จะเข้าถึงคุณได้ง่ายมาก ที่พูดมาทั้งหมดนี้ไม่ไม่ไม่มีอะไรเนาะแค่จะบอกว่าที่คุณเป็นอยู่ก็ไม่ผิดนะครับแต่คุณจะต้องเข้าใจว่าคนที่พยายามจะงัดกุญแจเพื่อเข้าไปหาคุณน่ะหรือคนที่จะรู้รหัสตู้เซฟเพื่อเปิดเข้าไปหาคุณน่ะ มันจะมีไม่มากเนาะ ดังนั้น เราก็จะคาดหวังคนที่เข้ามาหาแบบมากหน้าหลายตาอะไรเงี้ยก็ไม่ได้นะครับ แต่เชื่อได้ว่าคนที่เข้ามาถึงตัวเราได้จริงๆอ่ะคนคนนั้นคือคนที่จริงใจเนาะแล้วก็เห็นคุณค่าของเราจริงๆ ดังนั้นไม่ผิดนะครับที่เราจะทำตัวเข้าถึงยาก เอาตัวเองไปไว้ในเซฟอะไรขนาดนั้นเนาะ แต่ก็ไม่แปลกอีกเช่นกันนะครับที่เราจะยังไม่ได้เจอใครนะครับก็คือต้องมองเรื่องนี้เป็นทั้งสองมุมด้วย ของแบบนี้ก็รอแค่เวลาครับ ถ้าถึงเวลาที่ใช่เดี๋ยวคนคนนั้นก็เขาก็จะเข้ามาหาเราเองเนาะ ก็ขอให้สมหวังในสักวันนะครับ สำหรับคนที่เลือกสำรับหมายเลขสามนะครับ สำหรับคนที่เลือกสำรับหมายเลขสามนะครับ ดวงของคนโสดมีดวงจะได้สละโสด อยู่ด้วย นิดนึงนิดนิดหน่อยหน่อย <laughs> คือดูจากไพ่เนาะมันมีคนเข้ามาอยู่นะครับมีการได้แบบว่าศึกษาดูใจกันเนาะมันมีความเป็นไปได้อยู่นะครับที่จะได้คบกัน แต่ถามว่าคบกันแล้วจะไปกันรอดไหมอันนี้ก็ มีโอกาสมีแนวโน้มอยู่เหมือนกันเนาะ ว่าอาจจะไปกันไม่รอด <laughs> อาจจะด้วยตัวเราเองเนาะทางเราเองที่ก็ยังไม่ได้แบบว่ารู้สึกว่าตรงสเปคขนาดนั้นนะครับ ยังมีบางอย่างในตัวเขาที่เรารู้สึกแบบมันรับไม่ได้จริงๆอะยังไงก็ไม่ได้อะไรแบบเนี้ย หรืออาจจะด้วยทางเขาเนาะที่อาจจะยังรู้สึกว่าแบบไม่มั่นใจอะไรบางอย่างในตัวเรานะครับทำให้ยังรู้สึกว่า ยังไม่ใช่ขนาดนั้นเนาะยังไม่ รู้สึกที่อยากจะลงหลักปักฐานกับเราขนาดนั้นนะครับ สรุปก็คือต่างคนต่างมีข้อที่บางอย่างที่ทำให้รู้สึกว่า ไม่ได้อยากจะไปกันต่อเนาะ ดังนั้นถ้าได้เจอใครนะครับในช่วงนี้ก็อาจจะคุยกันไปเล่นๆก็ได้นะครับไม่ได้จริงจังไม่ได้ลงลึกอะไร ทำความรู้จักกันอาจจะได้เป็นเพื่อนกันก็ยังดีนะครับเพราะว่าอนาคตต่อไปอีกยาวๆจะเกิดอะไรขึ้นก็ยังไม่รู้เนาะกับคนคนนี้ ดังนั้นถ้าคุยกันเฉยๆไม่ได้ให้สถานะอะไรกันนะครับแบบว่าไม่มีความกดดันใดๆกันก็ คุยกันไว้ก็ไม่ได้เสียหายอะไรครับแต่ถ้าเขาดูแบบว่าเฮ้ยเขาอยากจะจริงจังเขาอยากจะลองคบเนาะอยากจะเป็นแฟน เราก็ต้องชัดเจนกับกับเขาเนาะว่าจะเอายังไงจะลองคบกันไหม ซึ่งอันนี้ไพ่ไม่ได้แนะนำอะไรมานะครับว่าจะคบดีหรือไม่คบดีนะครับเหมือนกับเปิดโอกาสเปิดช่องให้เราได้ตอบตรงนี้เองเลยนะครับ ถ้าจะคบกันก็โอเค หรือถ้าความรู้สึกของเราแบบ ไม่ได้อยากมีแฟนตอนนี้ ก็ต้องปฏิเสธให้ชัดเจนนะครับว่าเออยังไม่พร้อมเนาะหรืออะไรก็ว่ากันไป หรือถ้าเกิดได้ลองคบกันแล้วเรารู้สึกว่า มันไม่ใช่จริงๆอ่ะก็ต้องชัดเจนอีกเหมือนกันนะครับว่าเฮ้ยเรารู้สึกว่ามันยังไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ย สิ่งที่สำคัญในเรื่องนี้นะครับก็คือความซื่อสัตย์นะครับซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกของตัวเองด้วยแล้วก็ซื่อสัตย์กับตัวเขาด้วยนะครับ ไม่ว่าเราจะตัดสินใจยังไงหรือคิดยังไงอ่ะอยากจะให้ พูดกันตรงๆเนาะบอกกันตรงๆแบบว่า อย่าอ้อมค้อม มันอาจจะทำให้เกิดการสื่อสารที่ผิดพลาดได้นะครับแล้วก็อาจจะเกิดปัญหาได้ สำหรับคนที่เลือกสำรับหมายเลขสี่นะครับ สำหรับคนที่เลือกสำรับหมายเลขสี่นะครับต้องบอกก่อนเลยว่าอยากให้มีสติก่อนเนาะก่อนจะฟังสิ่งที่ผมจะพูดต่อไป คือ ดวงความรักของคนโสดนะครับ มีโอกาสที่จะได้เจอใครที่เข้ามาอยู่เหมือนกันเนาะในชีวิต แต่ แต่ช้าแต่แต่ช้าแต่ แต่อย่างที่บอกว่าอย่าเพิ่งใจร้อนนะครับฟังก่อน แต่ว่าอยากให้ระมัดระวังนะครับไม่อยากให้ทุ่มเทมากจนเกินไป พูดแบบนี้ อืม คนที่เลือกสำรับเนี้ยอาจจะถามว่า ถ้าเกิดเตือนมาขนาดเนี้ยงั้นก็ไม่ต้องเอาเลยดีไหมแบบว่าเออเจอใครก็แบบไม่ต้องเอาคนนี้เลยดีกว่าอะไรแบบเนี้ยก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะครับคืออยากจะให้มันเป็นไปตามธรรมชาติเนาะให้ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ให้เราเป็นตัวของเราเองเนาะไม่ต้องไปพยายาม ทุ่มเทอะไรทุกอย่างมากมายเพื่อความรักขนาดนั้นนะครับแบบไม่อยากให้ เปลี่ยนตัวเองทำอะไรเพื่อคนที่เรารักเพื่อคนเนี่ยที่เข้ามาอะไรอย่างเงี้ย คือเข้าใจว่าเราค่อนข้างจะจริงจังเนาะเวลาเป็นเรื่องของความรัก แต่ก็ต้องเตือนนะว่ารักเกินรักมักทำลายนะครับ ทำลายในที่นี้คือทำลายทั้งตัวเขาแล้วก็ทำลายทั้งตัวเราด้วยเนาะ ทำลายตัวเขาก็คือเวลาเรา ทุ่มเทไปเยอะๆเนาะใส่ไปเยอะๆให้ไปเยอะๆอ่ะอีกฝ่ายเขาอาจจะรู้สึกกดดันรู้สึกอึดอัดก็ได้เนาะอาจจะ ไม่ได้รู้สึกดีกับสิ่งที่เราให้ไปนะครับ แล้วที่ทำลายตัวเราก็คือเวลาที่ความรักมันไม่ได้ดังที่หวังอ่ะเราก็อาจจะเจ็บมากก็ได้เนาะแบบทุ่มเทให้เยอะ จนแบบไม่ได้เผื่อใจเอาไว้สำหรับความผิดหวังเลยอะไรประมาณนี้นะครับ ดังนั้นอยากให้เป็นตัวของตัวเองเอาไว้นะครับ รัก คือรักตัวเองขนาดไหนตอนที่มีแฟนก็ต้องรักตัวเองขนาดนั้นด้วยเนาะเรื่องความรักมันไม่ใช่เรื่องที่ต้องพยายามมากขนาดนั้นนะครับถ้าต้องพยายามแบบมากๆๆๆเพื่อเพื่อมันขนาดนี้ผมคิดว่ามันไม่น่าจะเป็นความรักที่ถูกต้องเนาะ ดังนั้นไม่ว่าจะยังไงนะครับคิดไว้เสมอครับว่าก่อนที่เราจะรักใครมากขนาดไหนอ่ะเรารักตัวเองให้ได้มากขนาดนั้นก่อน ทำอะไรก็นึกถึงนึกถึงตัวเองเอาไว้ด้วยครับประมาณนั้นเนาะเผื่อใจเอาไว้ด้วยอะไรประมาณเนี้ย ไม่อยากจะให้แบบ all in ไปหมดให้ไปหมดแล้วพอมันไม่สมหวังเราก็จะมานั่งเสียใจ